เอาเมนูแก้มๆหลากหลายเนาะ
ยากมาก
มันปิ้งก็มีเนอะใส่งาเนอะแม่เนาะ
เจ้า
เค็มๆมันๆหอมๆทุกวันเนาะ
ขาย 3 โมงขึ้นไปเจ้า
เอาไหมจ้าลาบเลือด
มีเสน่ห์จริงๆ สวัสดีบรรยากาศยามแลงใกล้ค่ำที่สปันจังหวัดน่านนะครับ ก็ยามแลงใกล้ค่ำเราจะพากันมาเดินที่ถนนคนเดินประจำท้องถิ่นกันนะครับทักทายว่าเอียงเจ้า
สวัสดีเจ้ายามเย็นที่สปันนะพี่ทิพย์นะค่ำคืนนี้เราแคมป์ที่นี่นะพี่ทิพย์นะคลิปที่ผ่านมาฝากไปรับชมตัวนะเจ้าแคมป์เห็นวิวภูเขาลูกโตๆตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ตอนเนี้ย
ครับ ใช่ ใช่
ยามเย็นก็จะมีถนนคนเดินทุกวันนะคะช่วงหน้าหนาวนี่นะ
อืม
ปลายฝนก็จะเริ่มตั้งแล้วค่ะแล้วก็จะเริ่มจัดสถานที่ camping แล้วก็ที่พักเริ่มแบบ ขยับขยายแล้วก็ เตรียมไว้เรียบร้อยสำหรับคนที่มาแอลสปันนะเจ้าไปเทียบเนาะ
ใช่
ครั้งแรกที่เรามาเยือนนะประทับใจก็เจ้า
ประทับใจครับก็เป็นทริปค่ำไหนนอนนั่นนะ
เจ้า
ขอบอกว่าทริปนี้ ลุยๆกันนะ ทั้งลุยทั้งกินนะครับ
และ ไปเสาะกินข้าวยามแลงกันดีกว่าไปที่ปะ
ตอนนี้ถนนคนเดินเขาย้ายใหม่ใช่ไหมครับ
ย้ายจากสะพานสปันมาจุดใหม่เจ้าหน้าน้ำตกสปันเลยค่ะ
อ๋อ
ไปกัน ไปค่ะไปที่ไม่ต้องกลัวที่จอดรถนะคะเพิ่นจัดเตรียมสถานที่จอดรถ ให้เยอะพอสมควรนะพี่นะฝั่งนู้นอีกจุดหนึ่งนะเจ้า
สถานที่จอดรถกว้างขวางนะครับ
สะดวกสบายที่พักเยอะมากแต่ราคาก็แล้วแต่ตามสะดวกนะคะ
ส่วนของเราแนวแคมปิ้งก็จะ
camping
save ไปได้พอสมควรนะครับ โอ
นอนเอาบรรยากาศ
้ดูเขาจะโคมไฟสวยเลยนะครับ
แล้วก็ แต่ป้ายถนนคนเดินอยู่ตรงนู้นเนาะเดี๋ยวค่อยเดินออกมาก็ได้ไป
ครับ ว้าว โอ้โห
ครั้งแรกที่มาเยือนไป
รู้สึกว่าประทับใจนะครับ
ได้ยินเสียงน้ำตกไปตัวแล้วก็ซื้อของกินลำๆท้องถิ่นไปตัวเนาะ
ได้ นี่ปั่นจักรยานมาได้นะครับ มาเสพธรรมชาติ
สามารถแบบ เขียนป้ายไม้แขวนเป็นที่ระทึกได้นะคะนี่พี่ <laughs> คนจังเนี่ยนะพี่ทิพย์เนาะ
ครับ เขาทำน่ารักมากเลยอ่ะ
วันนี้เป็นวันธรรมดานะผู้คนอาจจะแบบมาพลุกพล่านเท่าศุกร์เสาร์อาทิตย์นะแต่เราชอบ
แต่เราชอบ <laughs> เราชอบนะ
มีของฝากเน้นของกินข้างในเนาะ โอ้
ของฝากน่ารักน่ารักนะครับ
แมนแล้ว
ถ้าได้มาที่สปันน่านนะ
ต้องเป็นจิ๋ว นี่ไงไม้
ครับ
ไปไหมเขียนข้อความครับ
ครับ
สวัสดีเจ้า
<laughs> ครับ
ขาย
โอ้
ทอดมันปลากายไออย่างข้านี้
อะไรครับเนี่ย
สุกี้
หมูมะนาว
เอาหมูมะนาว
อ๋อหมูมะนาวอ๋อโอเค
อ๋อนี่ไงกุ้งแช่น้ำปลาหมูมะนาวน่าโดนน่าโดน
กุ้งแช่น้ำปลาหมูมะนาวอ๋อตามป้ายเลย
แล้วก็มีทอดมันปลาค่ะ
ครับ
โอ้นี่ทอดมันปลากรายของสิ น่าลองน่าลองกุ้งแจ่วก็
ทอดมันปลากายไหมหรือว่าเอาอะไร
ไม่ใช่ไหมคะ
หมูมะนาวไก่หมูเนาะเอากุ้งดีกว่าเจ้า
กุ้งทอดมัน
ชุดจะไดคะ
ชุดละ100ค่ะ
ชุดละ100สามารถลวกๆได้ก็
ได้ค่ะ
เอาจุ่มนิดนึงอยากได้รอหมูกันก็ได้ เอาดิฟตัวไหนเนาะ เอาเมนูแก้ม
ยามแรง
ปีขอจุ่มนิดนึงตุ๊บๆเนี่ย
กินสดก็ได้สุกก็ดีนะแต่เราขอแบบพอสะดุ้งแล้วกัน
เจ้า ใหญ่ๆสะดุ้งสะดุ้ง
ครับ
ช่วงนี้คนเยอะแล้วกะเจ้า
วันนี้เบาแล้วค่ะ
เป้ากะ
อ๋อวันนี้เบาๆแล้ว
ซุกเสาร์ติดเนาะ แต่ก็มาขายทุกวัน
น่าจะไปใช่ค่ะเปิดทุกวันขายทุกวัน
อืม
ดองพร้อมกันครับ
ลวกหมดแดงๆน้อยๆ
ค่ะ
แต่เขาลวกก็ไปลวกเนาะดิบๆเนาะ
150
ปีนี้เหมือนเปิ้ล
น้ำจิ้มสูตรทางร้านนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ
เปิดทุกวันค่ะ
มา เปิดทุกวันถึงเดือนกุมภา
โอ้
แล้วน้องเริ่มขายเดือนไหนละเจ้าตั้งแต่ไหนละหน้าฝนปลายฝน
มาหน้าของมาที่กันได้
ตุลา
ตุลาเริ่มตั้งละ
ขายตั้งแต่ตุลาที่ผ่านมา
ค่ะเริ่มต้นเดือนตุลา
ครับ
มาแอลกันยาวๆเลยเนาะ
สอบถามได้นะครับ ชอบที่ไหนถามได้ครับ
อ่ะอุดหนุนสาวงามละ
สาวงามมาอุดหนุนได้ กุ้งแช่น้ำปลา อันนี้ลูกชิ้นทอดเดินไปกินไปแล้วกันเนาะ
ใช่
อันนี้อย่างข้าวผัดไข่เจียวอาหารตามสั่ง <gasps> พี่เป็นมี
ก็ถือว่า เดินเพลินๆโอ้ข้าวก็มี
ปิ้งย่าง
ปิ้งย่างก็มีเนาะ
นะก็มีลานกลางที่นั่งกินด้วยนะ โอ้ไปที่
อ่ะไปดูฝั่งนู้นหน่อยปะ
นี่เดินเลาะไปดีกว่า เอ๊ะกุ้งก็มีนะ
โอ้กุ้งก็มี
ของกินนักขนาด หลากหลายเนาะ โอ้หน้าน้ำตกอ่ะเดี๋ยวที่บรรยากาศมาก นี่อะไรเอ่ยยำขนมเส้
ยำขนมจีนเจ้า
น ไก่ทอดก็น่ากินไก่ทอด
ร้อนๆเลยปีร้อนๆเลยค่ะ ไก่ทอดเกลือเจ้า
ครับ
หมูน้ำตกสปันกับมีนะเจ้า
หมูน้ำตกก็มีนะฮะ
หมูน้ำตกของแต้เจ้า
อ๋อ
ของแท้ใส่
อันนี้น้ำตกสปันเลยค่ะ
ของแท้ของแท้เนาะ
บักแข้งก็ ใส่เนาะ
อืม
มาใส่
มักแคนมักแคน
มาแข่งมาแข่ง
ล็อกน้ำจิ้มไหม
นี่เลยเนาะ
ยำไส้ ยำไส้ หัวข้าวทอด
ออกภาษาไทยให้มันถูกต้อง
ของกินท้องถิ่นกะคะ
กิน
ดู
ไส้อั่วข้าวทอด
ไส้อั่วหมูทอด
อืม
ไส้อั่วเอามายำใส่ข้าวกะท่านไปที่ ลองก่อนลองก่อน
อ่ะคนนี้แอบสนใจเนาะ
เล่นกันเนอร์เล่นกันเนอร์
เดินเล็งกันก่อน
กำลังเริ่มเดินนะ กำลังเริ่มเดินนี่มันปิ้งก็มีเนอร์
ข้าวเหนียวปิ้งไหมคะ
มันปิ้ง้
โอ ของกินเยอะ
ค่ะ
มันปิ้งข้าวเหนียวปิ้ง แจ้ เจ้าเดี๋ยวขอเล็งก่อนเล็งก่อนมันมีหลายร้านเหลือเกินนะ
แล้วแต่ชอบเลยเนาะครับ
อันนี้ทอดมัน ปลาเส้นปลาเส้นยาวๆทอดเลยของกินมาธรรมดาปลาเส้นกินไม่ได้ลูกร้อนร้อน
ปลาเส้น ข้าวปูงายำหมี่ครับ
ยำหมี่ไทยลื้อต้องโดนที่ชอบเส้นน่ะ
อันนี้เป็นสาหร่ายยำหม่าล่าจ้า
อ่ะสายเส้นคนนี้
จ้า
สายเส้นต้องมา
โดนใจ
ข้าวปูงา
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ยำมี
ยำหมี่
ยำหมี่เป็นเส้น
เหลือง
ไทยลื้อค่
นี้ครับผม
คุณแม่กำลังขยำขยำ
ะ จ้ากำลังขยำอยู่เนี่ยเจ้า
คือ10 อย่าง
มีข้าวปุกด้วยเนาะ
เจ้า
ต้องเอานักก็ได้ค่าเดียวมาหมด
10อย่าง อ๋ออันใส่ผักเยอะหน่อยเนาะ
ใครพักเยอะหน่อย
เจ้าได้เจ้า
เน้นผักแล้วกันครับ
จะเหมือนของไทยใหญ่ก็มาเหมือนเนาะ
มาเหมือนเจ้า
อาหารจะมีน้ำมะเขือส้มสปะเนาะ
แม่นแม่นอันนั้นมันจะเป็นข้าวแรมฟื้นข้าวลืมแฟนอย่างนั้นนะเจ้า
อันนี้จะแหมแบม น่ะลืมแฟนหาแรมฟืนว่ะ
<laughs> เขาบางคนเขาอู้กันเล่นว่าเขาลืมแฟนถ้ากินแล้วบ่ลืมเนี่ยเจ้าเออ
ข้าวลืมแฟน เอ ข้าวแรมฟืนข้าวลืมนี่ปุ๊กงาก็มี
เจ้า
หมวนแต่ ใครมาที่นี่ต้องได้นอนสักคืนเนาะ
เจ้า
ฝั่งปิกเตียก็ได้ค่ะแม่
60 บาทเจ้า มาเพชรเนาะมาเพชรข้าวกลางเจ้า
ใส่น้ำตาลให้น้องล่ะ
ใส่แล้วเจ้า
โอเค ถ้าไทยใหญ่ผมมาใส่น้ำตาล
เจ้า
อันนี้ก็จะมีตัดหวานน้อยนึงใส่งาเนอกแม่นอก
เจ้า
งาพริกขั่วชูรสโอ้กระเทียมเจียวเนาะมะนาวเนาะเกลือ
มี10 อย่างใส่หมดเลย
10 อย่าง
10 อย่างเลย
ยำไปเลย น่าจะแซ่บได้เหรอ ใครชอบหมาลานะพี่นะยำได้นะคะเส้นหมาลานี่
<laughs> เจ้า
เดี๋ยวเราไปเดินเล่นรอบเดี๋ยวเราไปนั่งกินตรงร้านนั่นเนาะ
เจ้าอันนั้นนั่งกินได้เลยเจ้ามันต้องเสียตังค์เจ้า
ที่
นั่งเล่น
ซื้อเสร็จแล้วก็มานั่งกินกันตรงกลางขันโตก
ตรงร้าน
อ่ะได้ละยำหมี่ไทยลื้อ โอ้ถังทอง
ชอบก็
ครับ ถังทองก็น่ากินครับ
ไก่ทอดส้มตำโอ้โห โอ้มาม่ายำ หอมขนาด
เป็นท่อนๆเลยทอด
แบบนึ่งมันก็ให้ยา
แบบนึ่ง
เห็นก็น่ากินหมดเนาะ
นะที่นี่อย่างรถด่วนรถด่วน ปลาดุกอัว รถด่วนปลาดุกอัวลาบหมูคั่ว ไก่
แคน
ลาบหมูคั่ว
แผ่น
ได้หมดแล้วค่ะ
เหนือ
นุ่น
มาอุ่นเฉยๆค่ะเลือกได้เลย
รสด่วน
ขอบคุณค่
ค่ะ
ละ
ถ้าเอาร้อนๆ
ะ
50เนาะ
ก็อยู่หน้าเตาอย่างนั้นเลยค่ะ
50 บาทไปได้กินรถด่วนแล้วเนาะแม่เนาะ
50 บาทเจ้า
หมูคั่ว
ปีเนาะ
จ้ะรถด่วนจาก
นะ
โอ้
หอไผ่เลยตรงเจ้า
มีปูอองด้วยนะ
หมูอ่องอันนี้อย่างเจ้านี่
ข้าวแดงงาปิ้งเจ้า
อ๋อ
มีเฉพาะในสปันนะเจ้าข้าวตำกับงาขี้ม่อนแล้วก็เอามาย่างเนี่ยเจ้า
อันนี้นะ อันนี้ไงนี่ไง เอามาอันแต่ยังได้หน้าไปชุดกะ
มีไข่ปาล์มด้วย
ไม้ละ10 บาทเจ้า
เอามาอันกันเลยโกก็เป็นอย่างนอ
เจ้า
จะซื้อหลายอย่างอยู
อ่ะลองดูลองดู
่
<laughs> ชิมอย่างละนิดอย่างละหน่อยเนาะแต่ละร้าน
แหม่มหลายอย่างเหลือเกิน
ค่ะใส่กล้วยไหมคะ
ขายดีขายดีนะเจ้า
ไม่ต้องใส่
เจ้าขอบคุณ
มี
ครับ
เจ้า
รถด่วนตัวสนใจก็
ได้แล้ว อันเท่าไหร่นะครับ
10 บาท
10 บาทเท่านั้นนะครับ
10 บาทเจ้า
ค่อนข้างเยอะ
ฮ้อนนะเจ้า
เค็มๆมันๆหอมๆ
เดินเพลินๆกลิ่นหอมๆได้ยินเสียงน้ำตกเนาะ
ล้ำเจ้า
หอมกลิ่นงาเจ้า
งาเนยไอ
งาแต้ๆเลยเนาะแม่เนาะ
เจ้างาแป้ๆเลย
หวานๆใช้น้ำตาลด้วย
จะมีน้ำอ้อยด้วยเจ้า
อ้อยนิดนึง
จ้า
เพิ่มความกลมกล่อม
ใช่
ไปต่อไปต่อ
ไปต่อครับ
ยำสปะยำหมู
ยำกันน่ากิน
มียำผักกูดตัวกะ
อ๋อ
อาหารขึ้นชื่อที่นี่ก็น้อง
เจ้า
ยำผักกูดยำหมูยอยำมาม่าอ่ะ
อันละ เอา อาหารเขากินหลายเจ้า
เอารถอย่างเจ้า
เอาครบรสเลยทำเพชรพอดีแต่ว่านี่กำลังลวกเส้นน่ะ ลวกเส้นเหรอลวกผักกูด
อ๋อ
ตำกับงาขี้ม่อน
สูตรนอกเลยแต่บอกเพชรนักเจ้า
เจ้า 10 บาทจ้า
ขายตั้งวันเลยเนาะ
ทุกวันเนาะ
ขาย 3 โมงขึ้นไปเจ้า
3 โมงขึ้นไปคนลือก็
อ๋อ
คนรั่วเจ้า
อ๋อคนลั่วอ๋อสาวลั่วเนาะอันนี้สาวลั่ว
คนรั่ว อ๋อ 3 โมงขึ้นไปอีเนาะ
โอ้สำเนียงเป็นน่าฮักเนาะสาวลั่วเนี่ย
อ๋อ ขายชุดตะได้คะ
70เจ้า
70 บาท
ครับ
น่ะถูกก็70 บาท
70 บาท นะผมยังอยากลองก็จัดแล้วนะครับ
ได้ละได้ก็จะทำอย่างกันเหรอได้2-3 อย่างแล้วไปที่ไปได้เตียวเนาะกินแต่กันก็ได้เนาะ
ครับไม่เป็นไรฮะให้เขายังจัดเลยครับ
ไข่ค่ะมีค่ะ
ดู
สาวงามยำ
ดูสาวลั่วยำนะครับ
เป็นอาหารขึ้นชื่อของที่นี่ตัวเนาะยำผักกูดนะคะ
เจ้า เจ้า
บ้านเฮากับไปจอน่ะไปที่ยำอีบะเยียเนาะ
บ่มีเจ้าในเมืองบ่มีนะเจ้ามีแต่ในบ่อเกลือนะเจ้า
ต้องลองต้องลอง
อ๋อมีแต่ในบ่อเกลือ
ว้า
เจ้า
ว
นี่ใส่หมูบดเข้าไปนะครับ อ๋ออันนี้กินกันอย่างเดียวเลย
กินอย่างเดียว
ใส่หอมหัวใหญ่
สูตรแมกก้าเลย
คลุกคลุกคลุกคุเลคุเลนะครับ นี่แล้วก็ วัตถุดิบหลักนั่นก็คือผักกูดเนาะ
ใช่ค่ะผักกูดสวยมากเลยค่ะวันนี้
ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อะไร
ครับ
แมกก้าของงามนะ
<laughs>
70 บาท
ลูกจากอ่ะ เนี่ย
พยอมคุณแม่เนี่ยเลย เดี๋ยวน้องนะ
โอ้
โอ้ใส่ถุงอีปีกันเนอะ
จ้า
อีปีไม่นางกินนะ
ก็ใส่กระเทียมเจียวใช่ไหมครับ
หอมเจียวค่ะ
หอมเจียว
ต้องลำแน่นอนเลยอ่ะ
โอ้ต้องโดนนะ
ใส่ถั่ว
ใส่ถั่วเข้าไป เป็นอันเสร็จพิธีเนาะแล้วก็ลองกินดูนะครับ
เดี๋ยวไปนั่งกินไปจะอีกกับจุกแล้วนะ
ครับ
ไปเดินวนดูก่อนเนาะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> เขินนะ
ไปดูใน YouTube
สาวลัวเนาะ
ไปดูใน YouTube เนอะ Beerทริป
ช่องไหนคะ ค่ะเดี๋ยวไปติดตามนะคะ
เบียร์ พิมพ์ภาษาไทยกันได้
ค่ะ
เจ้าขายดีขายดีเนอะครับ
เนี่ยของขึ้นชื่อและมะแขก
ขอบคุณนะคะ
มาแข่งมาแข่ง
ไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่สารฟอกขาวนะคะทำสดใหม่วันต่อวันเลยค่ะ
มาแข่งของขึ้นชื่อจังหวัดน่าน
หวานน้อยค่ะ
เอาส่วนมากเข้าไปกินก็อร่อย
อันนี้กินได้เลยค่ะเราทำแบบว่าแห้งแล้วก็กิน เล่น
โอ้ส้มตำก็มีนะครับ
เนี่ยพลาดมาได้นี่มีนะ
นี่มาเขาควายช่วงนี้นี่คือเขาบอกว่า มีขายหลายจุดหลายที่เลย เป็นฤดูของเขานะครับ กินสดก็ได้ดองก็ดีนะ
ข้าวซอยเมืองเหนือ
ปังสปัน
พวกทั้งหมดเหรอ
โอ้นี่น้ำพริกอ่อง
อะไรอยู่หรอข้าวไข่เจียว
ข้าวไข่เจียวจ้า
ข้าวไข่เจียว
เครปก็มี
ครับ
เดี๋ยวกินของคาวหมดแล้วมาหาของหวานนะคะ
ครับ
เคฟไหมคะ
นี่ของ แพรก็
<laughs>
ของแพร
ว้าว
ตกไม่ต้องมากลางวันเนาะ พรุ่งนี้ค่อยมาส่องเนาะวันนี้ให้มืดละ
อ่ะเดินกันจนมืดจนค่ำเลย
อุ้ย ตรงนี้เย็นมากทีนี้ผ่านไปฝั่งนู้น
ติดธรรมชาติสุดๆเลยเนาะ
นู่น
ว้าวนี่ นั่งที่ขันโตกที่เขาจัดให้นะครับ
แมน
ครับ โอ้โห
สวยงามอ่ะ
โอ้โหสวยงามจริงครับแนะนำว่าให้มาเที่ยวกันได้นะครับถนนคนเดินแห่งนี้ มีเสน่ห์จริงๆโอ้โห
คือตอนแรกเราจะไปกลับอ่ะแต่มาได้อ่ะต้องนอนอ่ะ
ถึงว่าเนาะคนท้องถิ่นบอกว่าวันเดียวไม่พอครับ
แมน
ต้อง2 วันขึ้นไป
หลงเสน่ห์เมืองน่านและเจ้า
<laughs> ใช่
โอ้โหแป๊บเดียว ไปเดี๋ยวฝั่งนี้เสร็จแล้วเราไปนั่งกัน เอาลาไปทิพย์
มียำไทยลื้อนะแล้วก็
ยำผักกูด
ยำผักกูดสาวลั๊วะนะครับ แล้วกุ้ง
กุ้งแช่น้ำปลา
นี่พอสะดุ้งเนาะ
พอสะดุ้งสะดุ้ง
ครับจัดไป
ชิมยำผักกูดก่อน ครบรส เผ็ดเปรี้ยวหวาน แบบที่ ล้ำขนาด เดี๋ยวพี่ต้องลอง
อื้อหือ
โดนใจ
ยามค่ำในวันนี้นะครับ ยังมีอีกหลายร้าน
แมนอันนี้แวะกินก่อนแล้วค่อยเดิน
ครับ
นี่พูดเด้งๆเลย
จิ้มน้ำจิ้มสามรสน้ำจิ้มซีฟู้ด
มาจ้ะมาจ้ะ เผ็ดเปรี้ยวหวานกุ้งเด้งๆหอมกระเทียมเจียว ยำ นี่น่ากินมากอันนี้ก็อิ่มแล้วกันเนี่ยถ้วยนะพี่
อื้อหือ
อร่อยทุกอย่าง
ได้หมดเลยใช่ไหม
เปิ้ลจะเน้นหวานนิดหน่อย หวานถ้าใครบอกชอบหวานบอกเปิ้ลว่าต้องเอาหวานเยอะ เพราะว่าสามอย่างเนี่ยเป็นยำหมดเลยแต่เปิ้ลจะมีหวาน หวานกลมๆนะคะแต่ไข่มามากหวานบอกว่าแบบต้องใส่น้ำตาลหรือใส่นิดเดียวเนาะแต่สำหรับเขา ชอบ สามรสอันนี้ลำขนาดไปที่ เหมาะ
เนี่ยถูกใจสายเส้นนะครับ อื้อหือ ตอนนี้ลูกชิ้นทอดมาแล้ว10 บาทนะครับ
เขาใส่อะไรใส่ถั่วด้วยเหรอ
ส้มตำแซ่บๆเลยนะ
ไม่กินถั่ว ไม่กิน
น้ำลำไยก็มี
แมลง ห่อหมกก็มี
โอ้แมลงทอดห่อหมก
ดูก่อนได้นะคะข้าวหมูงาย่างร้อนๆมีนะ
ดูก่อนได้นะครั
ครับ
คะข้าวโพด
บแอปหมูแอปปลาก็มีนะ
ดูก่อนได้ค่ะ
กล้วยปิ้งก็มี
โอ้กล้วยปิ้งก็มี
กล้วยทับนะ น้ำกะทิมีนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวทอด ข้าวปลุกงามีนะคะ ปิ้งให้ร้อนๆเลยค่ะ
คนเอาขยะไว้ตรงไหนเนาะ
ค่ะอยากจะมีตรงหน้าห้องน้ำแล้วก็ข้างทาง
แม่นี่ โอเค
อืม
ขอบคุณเจ้า
กล้วยทับน้ำกะทิเชื่อมนะ
โอ้ปกกำลังคั่วหลับหลับคั่ว
ครับ <laughs>
หลับคั่วเมืองน่านเลยเนาะบ่อเกลือเนาะมาทิมนะโอ
ลาบหมูคั่วนะครับ
้ เด้งดึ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 ง ไข่
นี่ขนาดร้านมาไม่เต็มนะครับเนาะ
แมน
แต่ก็ของกินหลากหลายเหลือเกิน
ไข่
โอ้นี่ไข่ทรงเครื่องเนาะครับ
ไข่ทรงเครื่อง ไข่ทรงเครื่อง
ไข่อันนี้เป็นไข่ข้าวจ้ะ
ไข่ข้าวอ๋อ
เอาไข่เข้า
ไข่ข้าว ไข่ทรงเครื่องแมลงทอดนะครับ
เขาเอาเลมาทำอะไรอ่ะ
ฮะ
เขาเลมาทำเลนาต้อนค่ะ
อ๋อนะจุ้งจุ้งจังจัง
ปิ้งย่างก็มี
เดี๋ยวหมูย่าง
หมูย่างมะแขวน
นั่น
โอ้
ของขึ้นชื่อมาแคน
มะแขวน
มาแควน
ต้องมาคู่กับ เนื้อหมูนะครับเอามาย่างนะครับ
แมน
อันนี้เหลือสามแล้ว
โอ้
พัดลมของกัน
หอมๆเลย มาได้20
หมูย่างมะแขวน
ครับ
อาหารท้องถิ่นมาแข่งเจ้า
ข้าวหมู
น่าสนใจไหม
มันก่อนเราทำเนาะ ไก่ทอดมาแข่ง
อ๋อ
ข้าวหมู
อันนี้เป็น
สนใจก็
สองไก่สอง
หมูย่างมะแขวน
ชิมก่อนค่อยชิมก่อนไอ้
รอคิวแป๊บนึงนะคะ
ได้หมดครับ
20 บาท20 บาทนี่ต้มแซ่บก็มีนี่ ต้มแซ่บ
อ่อมเนื้อ
ฮ้อนๆเลย
ต้มแซ่บหมูนะครับ
ย่างบัตตันแล้วแม่เนาะ ขายดี ลาบก็มีกะคะ
ขายดี
เจ้า
ว้าวกำลังลาบเนื้อน่ะ ลาบดิบกะเจ้า
จะมีดิบได้ซุปได้จ้ะมีเดียมได้จ้ะ
มีเดียมแล้ว
มีเดียมเลย
อ๋อลูกค้าสั่งเนาะ
แม่กำลังค้นลาบเนี่ยเหมือนบ้านเฮาเจียงใหม่กว่าฮะ
เหมือนก็จะใส่อันนี้ค่ะ
น้องบักแคน
บักแขวน
อ๋อใส่ปลาแควนด้วยเนาะ
บักแควนบักแควน
เจ้ามีบักแขวนไหมคะ
อ่า
ปลาแควนสดนะ
ไม่ใช่แบบซอสแบบคั่ว
แม่เอาใส่ถ้าใส่จะใส่คั่วแล้วก็เอาดิแอมไปตัว
แบบแห้ง อ๋อจะหอมขนาดเนาะ
หอมค่ะ
ครับ
หมูย่างขายดีขนาดเนอะ ขออนุญาตนะเจ้านี่ร้านลาบมีร้านเดียวเนาะมาอุดหนุนได้ต้มแซ่บก็มีนะเจ้า
ได้ค่ะ นี่ค่ะจะใส่มะแขวนเข้าไป
เข้มข้นขนาดอันนี้เพิ่นสั่งดิบกะ
สูตรทางน่านเนาะ
จะสั่งดิ
อัลละอัลละนี่
กระลักกระลักเข้าไป
ของล้ำของล้ำ
ลำแล้วก็ใส่ดี
ใส่หลายแซ่บหลายใส่ดีเข้าไป
ใส่ดีใส่ดี
ใส่ผง
แป๊บนึง
ผักชีเข้าไป
แล้วก็ใส่
คุเลคุเลคุเล
โคเลโคเลใส่เลือดเข้าไป
อันนี้วัววัวควายค่ะแม่
บัวจ้ะลาบบัว
ลาบวัว
แล้วใส่เลือดเข้าไปอีก
เข้าไป จ้ะ
แล้วก็คลุก
ใส่
แล้วก็คนกุเรกุเรเข้าไปค่ะ
คลุกคลุกคลุเลคลุเลเข้าไป
ว้าส้มแม่นี่เลยกะ
จ้ะ
อันนี้ขายเท่าไหร่ครับนี่
70 บาทจ้ะ
70 บาทนะครับ คุณยังสนใจไหม
เปิ่นบะแซ่หั่นเนาะผักไทยหอมดวนเนาะ
ปันผักไผ่แต่ใส่ค่ะแต่ว่ามันอันนี้มดค่ะ
ใส่ได้ก็ได้นะคะแอลอ๋อ
แต่ก็เอามาน้อยปกติใส่ค่ะ
โอ้เอาไหมจ้าลาบเลือด
ลาบเลือดพอ
คนเดียว
นะ
เสร็จแล้วก็จะได้
เอาหมูย่างมา
ว้
ประมาณ
แขวนดี
าว
นี้ค่ะ
กว่าอุดหนุนนะว้า
ขอบคุณครับนี่
ว
ได้เห็นลาบทาง น่านแล้วนะครับสปันเนาะ
คนจองหรือยังขอหนึ่ง
ลาบสปันค่ะ
น้อง
น้ำน้ำไฟ
หมูย่างมะแขวนคุณยังสนใจเหรอ
อ่ะชิม
แป๊บนึง
มังกรทอดไก่มะแขวนวันนี้ลองหมูย่างมะแขวน
ยังไม่สุก
จ้า
20 บาทเท่านั้น
คลิปนี้กินกันอย่างเดียวเลยเนาะ
เจ้า
หอมๆเลย ครับ
ร้านแม่เด่นมาแต่ไกลเลยควันอุ้มควันอุ้ม
ใช่
ไส้ก็มีเนอร์เบียร์เนอร์ไส้มะแขวน
พริกไทยดำเหรอดำๆเนี่ย
ที่แขวนมะแขวน
อ๋อ
คือเดินเข้ามานี่คือร้านเด่นมาแต่ไกลเลยปิ้งย่างนะ
อันนี้ก็ปิ้งย่างนี่ที่
ครับ
นั่งต่อ
คุณกับปิ้งย่างเอาไว้โซนเดียวกัน
อันนี้จะเป็นโซ
ปิ้งย่าง
นควันค่ะ
โซนควันเนาะ
จะ
แข่งกันลมควันหน่อย
ใส่ห้านะกันเนี้ยเอาหมู นี่ก็ปุ้ย แต่กันเนี้ยหลาดเหมือนแม่หลาดใส่น้ำจิ้มจะได้ตังก็แห้งพอดี
ไปที่
หอมๆเลยหมูย่างมะแขวน ว้าว
ของขึ้นชื่อเนาะมะแขวน
ครับ
ใส่อะไรอย่างก็มีความเผ็ดซ่าๆหอมขึ้นจมูก สมุนไพรพื้นบ้านบ้านเราก็มีนะ แต่ที่นี่นี่คือขายตลอดเส้นทางเลยเข้าจังหวัดน่านนี่คือไปโซนดอยก็มี ในเมืองก็มีขายเจ้าไปที่
ครับ
ล้ำ มาข้าวเนื้อ นุ่ม
มาถึงแล้วเนาะ
หอมหอม
สปัน
ถึงละ กินอาหารท้องถิ่นหลายอย่าง
หมูย่างมะแขวน ไม่ธรรมดา
เผ็ดจี๊ดจ๊าดเนาะ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะมะแขวนนะคะไปเอากันได้นะคะถนนคนเดิน สปัน
น้ำตกสปันถนนคนเดิน